ทางด้านนี้ ทิศตะวันตกเขาปลูกไม้ป่าไว้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมก็ปลูกกอลวก ไม้ลวกหวาน เพราะว่ามันมี ป่าเขาเนี่ยปะทะลมแล้ว ส่วนทางด้านเนี้ย ผมปลูก ไผ่ไว้4 กอ ต่อจากมานี่ก็คือขยอมพี่น้อง ขยอม เนี่ยคือขยอม ขยอมทั้งนั้น ไปเนี่ยเป็นแถวไปเนี่ยพี่น้อง เพราะว่า อันเนี้ย แนวบังลมที่ไม่มีการถาวรทุกปีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยมันจะไป อยู่โรงหีบแล้วแนวกันลมตรงเนี้ย ผมถึงปลูกขยอมเนี่ยไว้พี่น้อง ปลูกขยอมเป็นแถวไปเนี่ย กับด้านหน้าที่เห็นโล่งๆนู่นอ่ะอันนั้นเขาเลี้ยงวัวเนี่ย โอกาสจะมีแนวกันลม ไม่มีเลยเนาะ ไม่มีเลย ผมก็เลยต้องปลูกขยอม ซึ่งเป็นไม้ใหญ่ไม้สูง ไม้ยืนต้น เอาไว้เป็นแนวกันลมพี่น้องไว้เป็นแนวกันลม ปลูกมันเป็นแนวมัน เนี่ยขยอม ขยอมเนี่ยไปเนี่ยพี่น้อง แล้วริมนะก็คือ ไผ่สร้างมน ที่บอกว่าลำมันตรงนั่นแหละ ลำมันตรงมันตรงมันตรงเนี่ย ผมก็ปลูก แถวริมนี้นะริมติดที่เขาเนี่ยซึ่งเป็นที่โล่งซึ่งลมแรงมากลมจะมารูนี้นะพี่น้อง ผมปลูก ไผ่ซางมนไว้ เป็นแถวไปเนี่ย กับขยอม เป็นแถวไปเนี่ย เอาไว้เพื่อป้องกันลมพี่น้อง ไว้ป้องกันลม เพราะว่าถ้าหากเราปลูก ไม้ผลในเนี้ยลมแรงอ่ะมันออกดอกออกอะไรมันไม่ติดหรอกพี่น้องไม่ได้กินมันหรอก ลมมันโอ้โหมันพัดเพราะพี่น้องเจดูก็จะรู้ว่าตรงที่ผม ถ่ายเนี่ยมันสูง มันสูงไหมพี่น้อง หัวตรงนู้นมันมีป่าหมดเห็นไหมมีป่าหมด ไม่มีตรงนี้ กับไร่อ้อย ซึ่งเป็นป่า <laughs> ชั่วคราวป่าชั่วคราวพวกนี้ เดี๋ยวก็ไปอยู่โรงงานมันก็จะลมสู้มาพี่น้อง เนี่ยคือวิธีการ ทำที่ให้มันปลอดภัยก่อน แล้วก็บำรุงดินให้มันดีก่อนพี่น้อง เนี่ยคือลักษณะการทำเกษตรผสมผสาน เพราะว่าเราทำแปลงเดียว ในที่ที่เดียวเดียวโดเดอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำ กันตัวเองทั้งหมดก่อนให้มันดีก่อนนะพี่น้อง เพื่อป้องกันความเสียหาย แล้วต่อไปพวกกอไผ่พวกอะไรมันโตไปแล้ววัวเวอมันก็ไม่รัดเข้ามาแล้วแหละพี่น้องมันดัน วัวก็ไม่รัดเข้ามาแล้ว เราก็ป้องกันตัวเรา safe สุดๆแหละเพราะว่า วัวมันก็แหกเข้ามาบ่อยพี่น้องเนี่ยช่วงเนี้ย ต่อไปมันมีลูกมีเต้ามันออกลูกออกผลพอวัวมันแหกบ่อยๆก็ไม่ไหวแล้วพี่น้อง เราจะเสียหายเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน นี่คือจัดระบบในสวนนะพี่น้องนะเอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์